สวัสดีค่ะ รินดาท่ามกลางนะคะ วันนี้นะคะรินก็จะมานำเสนอสมาชิกทุกๆท่านนะคะ เกี่ยวกับระบบในการสร้างธุรกิจอย่างไรให้สำเร็จนะคะ ภายใน 2 ปีนะคะ แล้วก็จะทำให้ท่านเนี่ยนะคะ มี Passive Income นะคะ มากกว่าเดือนละ 50,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะรินต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะรินเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหานะคะ ในการที่ทำธุรกิจศรีกรุงนะคะ ธุรกิจเครือข่ายนะคะ ทำมาแล้วเนี่ยนะคะ ประมาณ 3 ปีค่ะ ยิ่งทำเนี่ยนะคะ องค์กรของรินค่ะไม่โตไม่แตกนะคะ ซึ่งปัญหาของรินก็คือชวนคนมาแล้วไม่รู้จะสอนยังไง ไม่รู้ว่าจะ step แต่ละ step มันจะต้องทำยังไงบ้างสำหรับคนใหม่ที่จะเข้ามานะคะ จนวันนี้ค่ะรินไปเรียนกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ในธุรกิจเครือข่ายนะคะ แล้วก็สามารถสร้างองค์กรให้ตัวเองเนี่ยเติบโตนะ และมีรายได้มากกว่าเดือนละ 3 ล้านบาท นะคะ ซึ่งโอเคละค่ะรินไปเรียนนะคะ ก็ไปเสียค่าคอร์สเรียนนะคะ จนวันนี้นะคะรินมีเส้นทางหนึ่งนะคะ ที่จะให้สมาชิกของรินนะคะ ไป ฝึกแล้วก็ลงมือทำนะคะ ซึ่งเส้นทางนี้นะคะ มันเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จนะคะ เป็นเส้นทางลัดนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่รินบอกได้เลยค่ะ ขนาดรินเองนะคะ ทำธุรกิจเครือข่ายมา ทำธุรกิจศรีกรุงมาแล้วนะคะ 3 ปี ไม่มีใครสอนรินแบบนี้เลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะ มันมีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวรินก็จะพาทุกท่านไปดูนะคะอ่ะ ปัญหาใหญ่นะคะของคนที่ทำธุรกิจเครือข่าย หรือว่าคนที่ทำธุรกิจศรีกรุงไม่สำเร็จนะคะ ก็คือ1นะคะเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร จะสร้างรายชื่อได้อย่างไร ถ้าวันนี้ไปเชิญคนมาปุ๊บ ไปชวนคนจะต้องชวนยังไง นึกภาพออกไหมคะ ถ้าวันนี้เขาไม่ได้ฝึกเลย เขาไม่ได้มีความรู้เลย คนใหม่ๆเข้ามาปุ๊บ ออกไปชวนมีอย่างเดียวเลยค่ะ คือตายกลับมา แล้วเขาก็หนีเตลิดเปิดเปิงไม่กลับมาทำธุรกิจกับเราอีกเลยนะคะ อันนี้คือปัญหาแรก ปัญหาที่2นะคะ ชวนคนไม่ได้ คนไม่เชื่อถือ แนะนำใครก็ไม่สนใจ ใช่ค่ะ คุณอาจจะเคยทำธุรกิจมาก่อน หรืออาจจะไม่เคยมาก็ได้นะคะ แต่เพื่อนคุณหรือคนใกล้ชิดของคุณก็จะติดภาพลักษณ์เดิมๆของคุณค่ะ อย่างเช่น คุณอาจจะเป็นคนขายของมาก่อน แล้วอยู่ๆคุณจะมาทำนายหน้าประกันภัย เห็นไหมคะ มันคนละโลกเลย เขาก็จะไม่มีความเชื่อถือคุณใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ ลินก็เลยจะมีกระบวนการขั้นตอนที่ทำให้คุณเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ 3 ค่ะ สปอนเซอร์มาได้ก็ไม่รู้จะสอนยังไง อันนี้เป็นปัญหาเลยนะคะ สอนแล้วคนไม่เข้าใจ นะคะ หรือ 4 ค่ะ ไม่มีระบบที่ทรงพลังในการสร้างธุรกิจนะคะ เขาจะต้องทำเอง 100% นะคะ ลินจะบอกเคล็ดลับนะคะ ให้สมาชิกของลินนะคะ ทีละ step ทีละขั้นตอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ step และขั้นตอนที่ลินอธิบายสมาชิกทุกคนนี้นะคะ ลินใช้มาแล้วค่ะ นะคะ และได้ผลดีนะคะ ขีดเส้นใต้เลยนะคะ และได้ผลดีค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนนะว่า เราเนี่ยนะคะอยู่ในธุรกิจเครือข่าย นะคะเราอยู่ในธุรกิจหัวใจสำคัญในการสร้างธุรกิจคือการที่เราจะต้องทำให้องค์กรของเรานะคะลงลึกนะคะลงลึกเหมือนเพราะทำไมถึงต้องลงลึกคะเราจะต้องการพลังทวีคูณจริงไหม ถ้าเราไม่ลงลึกนะคะเราไม่สามารถที่จะมีพลังทวีคูณเราไม่สามารถมีคนเข้ามาช่วยเราทำธุรกิจได้ค่ะนะสิ่งสำคัญนะคะที่ลินเคยแนะนำสมาชิกมาก่อนเนาะก็คือนะคะท่านต้องไปหาคนจริงจังทั้งสองคนที่ต้องการอยากทำธุรกิจค่ะลินนะคะและผู้มุ่งหวังของท่านช่วยกันสอนผู้มุ่งหวังของท่านค่ะให้เขาไปหาคนอีก2คนเข้ามานะคะก็จะเกิดองค์กรเชิงลึกแบบนี้นะคะ2คูณ2มีค่าเท่ากับ4 4คูณ2มีค่าเท่ากับ8 8คูณ2มีค่าเท่ากับ16เห็นไหมคะ ถ้าท่านทำสายนี้ได้ท่านเพิ่มอีกสายหนึ่งทำงานกับอีกคนนึงค่ะนะคะท่านก็จะมี3คูณ3มีค่าเท่ากับ9ท่านเห็นไหมคะเห็นตัวเลขทวีคูณไหมคะ9คูณ3เท่ากับ27 27คูณ3เท่ากับ81เพียงแค่ท่านทำงานเพิ่มแค่คนเดียวค่ะแต่องค์กรของท่านนะคะมีพลังทวีคูณเติบโตไปได้อย่างรวดเร็วเนาะทีนี้เราจะทำยังไงให้องค์กรของเราแตกตัวนะคะตัวท่านนะคะก็จะมีลินนะคะท่านนะคะจะในภาพแล้วท่านจะไปแนะนำทอมเข้ามานะคะ ท่านจะไปแนะนำทอมเข้ามาซึ่งเริ่มต้นท่านยังจะไม่สามารถจะสอนอะไรทอมได้ค่ะเพราะท่านเข้ามาใหม่ในธุรกิจจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะลินเนี่ยค่ะจะเป็นคนไปสอนทอมให้ท่านดู ฟังไม่ผิดนะคะรินจะไปสอนทอมให้ท่านดูนะเพื่ออะไรคะเพื่อให้ท่านได้เห็นว่าเฮ้ยรินใช้วิธีการยังไงรินทำแบบไหนนะคะและหลังจากนั้นนะคะเราก็จะไปช่วยกันทำให้ทอมเนี่ยนะคะมี2คนจริงจังได้อย่างเร็วที่สุด นะคะทอมอาจจะไปสปอนเซอร์แครอลมาเราก็ไปสอนแครอลเห็นไหมคะให้ทอมดูก็จะเข้าสู่กระบวนการอุปถัมภ์และสอนแบบนี้ค่ะ องค์กรของท่านก็จะแตกเชิงลึกเห็นไหมคะและมันจะเกิดอะไรคะเกิดพลังทวีคูณค่ะ ถามว่าทำไมต้องสปอนเซอร์แล้วสอนนะคะก็เพื่อให้เกิดการลอกเลียนแบบได้เร็วที่สุดนะคะถ้าท่านคนเข้ามาใหม่ๆยังไม่รู้สินค้าไม่รู้ประกันค่ะลินจะบอกเลยนะคะว่า มันเป็นการทำธุรกิจเครือข่ายแบบเดิมๆและเก่าๆที่ท่านจะต้องไปเสนอแผนเสนอสินค้าสินค้าของท่านดียังไงจบค่ะ คนส่วนใหญ่ไม่ได้อยากรู้ว่าสินค้าของท่านคืออะไรแต่คนส่วนใหญ่อยากจะรู้ว่าเขาต้องการอยากจะมีรายได้ในธุรกิจนี้ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเราต้องนำเสนอให้ถูกต้องจริงไหมคะ เรานำเสนอเสร็จไม่พอเราเห็นพาเขาไปดูโอกาสแล้วไม่พอค่ะเราต้องพาเขาทำด้วยเพื่ออะไรคะสิ่งแรกค่ะทำให้เกิดแรงเหวี่ยงนะคะให้มีสมาชิกในองค์กรได้อย่างรวดเร็ว คนมายอดมารายได้ก็มาจริงไหมคะ และสองท่านจะไม่ทำงานในองค์กรเพียงลำพังค่ะ นะคะ ท่านจะมีสมาชิกที่สนใจแล้วก็เป็นเรือทองนะคะแล้วก็ที่3ค่ะถ้าองค์คนในองค์กรของท่านนะคะจะเป็นแรงกระตุ้นซึ่งกันและกันทำให้สมาชิกทำงานเชิงลึกได้ นะคะทำให้ทีมและองค์กรเติบโตเห็นภาพไหมคะนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำให้ลงลึกนะคะ ทีนี้นะคะ เราควรที่จะทำแบบไหนนะคะเห็นไหมคะว่าที่ลินบอกนะคะว่าท่านจะต้องตัวท่านเองนะคะลินจะต้องพาตัวท่านนะคะหาคน5คนจริงจังให้เร็วที่สุด นะคะเพื่ออะไรคะ ถ้าท่านนะคะหาคนจริงจัง5คนได้แล้วหรืออาจจะ1สายหรือ2สาย3สายก็ได้นะคะหรือยกตัวอย่างเช่นค่ะท่านไปแนะนำ A เข้ามาค่ะ A บอกสนใจทำธุรกิจนะคะ เราจะช่วยการสปอนเซอร์ A สอน A ค่ะเพื่อให้ A มี5คนให้เร็วที่สุด รีบทำให้ทีมแตกตัวเชิงลึกนะคะจะทำให้ทีมเนี่ยมีพลังทวีคูณ เนาะ นะคะ ซึ่งการที่ท่านนะคะจะไปสปอนเซอร์ A ได้นะคะท่านต้องมาเรียนก่อนค่ะมาเรียนอะไรคะเรียนวิชาการสปอนเซอร์ นะคะเรียนวิชาสปอนเซอร์นะคะแล้วท่านจะต้องสปอนเซอร์อย่างไรดึงดูดให้คนนะคะเข้ามาทำธุรกิจกับเรานะคะวันนี้ลินก็มีสอนนะคะว่าต้องทำยังไงบ้าง1 2 3เนาะเพื่ออะไรคะเพื่อให้องค์กรของท่านแตกตัวได้อย่างรวดเร็วเห็นภาพไหมคะนะคะคนขึ้นเข้าสินค้าขึ้นออกรายได้จะเข้ามาเนาะ ทีนี้เวลาเราไปชวนค่ะเราจะไปชวนยังไงนะคะเราต้องไปฝึกหัดการชวนคนนะคะสิ่งแรกที่ลินจะให้ท่านมีนะคะเมื่อท่านมาหาลินนะคะหรือว่าท่านคุยกับลินนะคะท่านจะต้อง list รายชื่อค่ะ นะคะ list รายชื่อนะคะท่านลองจินตนาการนะคะว่าวันนี้ถ้ามีรถขนทองนะคะคว่ำอยู่หน้าบ้านท่านแล้วรถขนทองนั้นบอกว่าเฮ้ยคุณผมให้เวลาคุณ30นาทีนะในการที่คุณจะเก็บทองหรือขนทองไปได้ อยากให้ทุกคนค่ะลองคิดสิคะท่านจะชวนใครมาขนทองด้วยกัน ให้ท่านคิดแบบนั้นเลย นะคะ list รายชื่อเลยค่ะว่าท่านจะเป็นใครนะคะและอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ลินอยากจะบอกทุกท่าน การทำธุรกิจเครือข่ายทำไมไม่ประสบความสำเร็จเพราะคนไม่ชอบการโดนปฏิเสธและตั้งเป้าความหวังไว้ว่าถ้าวันนี้เราไปชวนเขาเขาจะตอบตกลงทำธุรกิจกับเราค่ะอันนั้นเป็นความเชื่อที่ผิดค่ะ เราไม่สามารถที่จะไปคิดเราไม่สามารถจะไปตัดสินใจเขาได้ค่ะอยากให้ท่านนะคะวางจิตใหม่นะคะวางเหมือนอะไรคะเหมือนการที่ท่านค่ะไปให้เงินขอทาน นะคะท่านไปบริจาคเงินให้กับขอทานถามว่า ท่านให้เงินเขาไปแล้วเนี่ยท่านต้องการผลตอบแทนไหมคะ เราไม่ต้องการให้ผลตอบแทนจริงไหมคะเราให้เขาด้วยจิตใจที่ดีใช่ไหมคะวันนี้เรารู้ว่าธุรกิจเราดีค่ะ เรารู้ว่างานที่เราทำเนี่ยมันสามารถทำให้เขามีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แต่ท่านไม่สามารถตัดสินใจแทนเขาได้จริงไหมคะแต่เรามีหน้าที่อะไรคะเรามีหน้าที่ในการนำเสนอค่ะนะคะนำเสนอ การวิธีการสร้างรายได้ เห็นภาพออกไหม นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องวางจิตให้ถูกก่อนนะคะเราต้องสปอนเซอร์คนให้มากที่สุดเพื่ออะไรคะ เพื่อสะสมการตัดสินใจ นะคะเพื่อสะสมการตัดสินใจของคนที่เราไปเชิญ นะทีนี้เรามาฟังกันค่ะว่าเฮ้ยแล้วเราจะสปอนเซอร์ยังไงนะสมมุติว่ามันมีสถานการณ์สถานที่อยู่ในร้านอาหาร นะคะเราอาจจะนัดพบเพื่อนเราญาติพี่น้องเราหรือใครก็ตามนะคะที่ร้านอาหารเนาะระหว่างนั้นนะคะท่านห้ามไปคุยโทรศัพท์หรือห้ามไปคุยธุรกิจกับเขาเป็นเด็ดขาดนะคะถ้าท่านจะกินก็กิน ทุกอย่างให้เรียบร้อยค่ะทำตัวสบายๆปกตินะคะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอท่านจะออกจากร้านใกล้ถึงเวลาที่จะออกจากร้านเช็คบิลละนะคะ อยากให้ท่านพูดแบบนี้ค่ะ สมมุตินะคะว่าวันนี้นะคะลินกำลังคุยกับน้องเออยู่ ลินก็จะบอกน้องเอว่าน้องเอคะน้องเออาจจะช่วยพี่ได้น้องเอพอจะรู้จักใครบ้างไหมคะที่ชอบท่องเที่ยวหรือชอบวันพักร้อน น้องเออาจจะมึนๆงงๆค่ะหรือไม่งั้นก็จะตอบกลับมาว่าเอ้ยเอนี่แหละค่ะพี่ที่เออยากจะต้องการมีชีวิตแบบนี้ น้องเอคะมีอยู่3อย่างที่จำเป็นที่จะต้องมีในวันพักร้อน นั่นก็คือจะต้องมีเวลามีเงินและมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจริงไหมคะ ถ้าวันนี้พี่สามารถแสดงให้น้องเอเห็นว่าน้องเอเนี่ยสามารถที่จะมี3อย่างที่พี่ว่านี้ได้ น้องเออยากดูข้อมูลไหม นะแต่พี่ไม่สามารถตัดสินใจแทนน้องเอได้นะ พี่อยากให้น้องเอเข้ามาเรียนมาฟังไม่นานค่ะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น เผื่อว่ามันจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้น้องเอไปเที่ยวที่ไหนก็ได้มีรายได้ไหลเข้าตลอดนะคะซึ่ง มันเป็นชีวิตที่อย่างที่น้องเอต้องการใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นวันนี้สักประมาณ1 ทุ่มน้องเอ พอที่จะมาดูโอกาสทางธุรกิจกับพี่ได้ไหม ประมาณนี้ค่ะอันนี้คือเราอธิบายให้ฟังนะคะหรือถ้าไม่อย่างนั้นนะคะหรืออาจจะทำคลิปส่งให้ท่านบอกให้เขาเปิดคลิปนี้ดูได้ไหม นะคะเขาก็จะเปิดคลิปแล้วก็พิจารณาดูนะคะหลังจากนั้นให้เขาฟังสักพักหนึ่งนะคะท่านก็ลองไป follow up เขาอีกทีหนึ่งนะคะถามเขาว่าเอ้ยน้องเอดูข้อมูลที่ส่งให้หรือยังนะคะหรือบางทีบางคนนะคะเขาเห็นข้อมูลเราเรียบร้อยเนาะเขาตื่นเต้นเขาอยากจะทำธุรกิจกับเราเขาทักมาหาเราอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ลินไม่ได้มีแค่วิธีการชวนแค่นั้นนะคะลินยังมีอีกวิธีการชวนหนึ่งนะวิธีการสปอนเซอร์นะคะท่านอย่างที่บอกนะเน้นย้ำท่านอย่าเพิ่งพูดแผนหรือนำเสนอสินค้านะคะเพราะท่านพูดแผนนำเสนอสินค้ามากเท่าไหร่นะคะเขาจะคิดว่า เราเนี่ยจะพาให้เขาเนี่ยนะคะไปขายสินค้านะคะบอกแล้วไงคะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ชอบการขายนะคะทำยังไงไม่ให้เขารู้สึกว่าการขายเพราะธุรกิจเครือข่ายก็ไม่ใช่การขายเหมือนกัน นะคะ มีอีกเส้นทางหนึ่งค่ะอันนี้เรียนยกตัวอย่างกับน้องจุนะคะ หลังจากที่เราคุยรินโทรศัพท์กับน้องจูถามสารทุกข์สุขดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใกล้จะวางสายค่ะ ลินก็จะบอกว่าน้องจูเคยคิดไหมว่าชีวิตเป็นของน้องจูเอง น้องจูลองคิดดูนะ ถ้าหาก เราหักเวลานอนเวลาทำงานเวลาเดินทางในการไปทำงานเวลาทำภารกิจส่วนตัววันวันหนึ่งอ่ะเราจะเหลือเวลาแค่ 1-2 ชั่วโมงเท่านั้นที่เราสามารถเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง บางครั้งไอ้สิ่งที่เราอยากทำเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ทำเลยเพราะว่าเราไม่สามารถมีเงินหรือมีรายได้ที่อยากจะทำในสิ่งนั้นจริงไหม ถ้าวันนี้ พี่พบวิธีการหนึ่งที่จะสามารถที่จะให้น้องจูเนี่ยได้ พบอีกเส้นทางหนึ่งในการสร้างรายได้ ซึ่งน้องจูสามารถที่จะเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองได้สามารถทำธุรกิจที่บ้านได้ด้วยระบบที่เรียบง่าย ใช้ได้จริงโดยไม่สามารถ โดยทั่วไปคนโดยทั่วไปสามารถทำได้ไม่ใช่งานขายและที่สำคัญไม่ต้องใช้เวลามากนักถ้าน้องจูสนใจพี่อยากชวนน้องจูมาดูโอกาสหรือถ้าน้องจูสนใจพี่อยากส่งคลิปมาให้น้องจูดู เพื่อซึ่งคลิปนี้พี่ไม่สามารถตัดสินใจแทนน้องจูได้ทันทีเลยค่ะว่ามันสามารถที่จะทำให้น้องจูมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งไหมหรือทำให้น้องจูสามารถที่จะ มีชีวิตอิสระได้ไหมอยากให้เข้ามาดูเอง เห็นไหมคะ นี่ค่ะตัวอย่างของการสปอนเซอร์คน เราไม่ได้นำเสนอค่ะแต่เรากำลังพุ่งประเด็นไปความสนใจชี้ให้เขาเห็นว่าการทำธุรกิจนี้นะคะสามารถที่จะตอบโจทย์ให้เขาได้ว่าให้เขามีอิสรภาพทางการเงินและเวลาได้อย่างไร ถ้าเรานำเสนอให้เขาเห็นอิสรภาพทางการเงินและเวลาได้นะคะซึ่งมันเป็นชีวิตของคนส่วนใหญ่ที่อยากจะมีค่ะแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะที่รินอยากจะนำเสนอแล้วก็นำมาฝากสมาชิกทุกท่านนะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้ลองไปพิจารณาแล้วก็ฟังข้อมูลของรินซ้ำๆนะคะเพื่อจะได้เรียนรู้แล้วนำไปใช้ค่ะรินบอกเลยนะคะวิธีการของรินเนี่ยมันใช้ได้ผลจริงค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ